ทำพอเกมเมอร์ชแนลทีวี ก็วันนี้มาเล่นเกม Sword Art Online MD หรือ Sword Art Online Memory Defect ซึ่งเกมนี้เคยอยู่ในคลิปผมไปแล้วเป็นคลิปที่2ของช่อง ซึ่งอันนี้เป็นรหัสใหม่นะ เพราะว่าถ้าผมมีรหัสเก่ารหัสนั้นอยู่แล้วก็ ผมคงจะมีคิริโตะ ทั้งคิริโตะร่าง ไอโร่กับคิริโตะ ร่างAdjust of อะไรสักอย่างที่มันเปลี่ยนอันติมันเปลี่ยนชุดแต่ ส่วนอันนี้นี่เพิ่งไปสุ่มได้มาสดๆร้อนๆเลย คิริโตะกับยูจิโอ และได้ดาบมันมาด้วย โคตรฟูอะทุกคน ของโคตรฟู เนี่ยสุ่มมา นี่ อันนี้ตู้ของรุ่นพี่ลีน่า นี่คิริโตะยูจิโอ ซึ่งสองตัวนี้ ก็ มีเพลง ถือเป็น6ดาวที่เก่งนะ มีเพลงไม่พอเก่ง แล้วก็ตู้อาวุธ ซึ่งผมจะไม่สุ่มทำ5ดาวนะ ไม่มีเพชร ส่วนตู้ทางนี้ ผมสุ่มอันนี้ได้ชินอน สุ่มอันนี้ได้ยูกิ ซึ่งมัน อยากได้คิริโตะอันนี้มากเลยเนี่ย ในตู้นี้มีคิริโตะไมฮีโร่กับคิริโตะตัวเนี้ย อยากได้มาก แต่มันไม่ได้ อันนี้เป็นเต้ลงดันจิโอของผม นะ ได้ดูสักตา โอ๊ย ขัดกันนี้ก็ได้เหรอ ซึ่งที่ผมไม่ทำคลิปแล้วสุ่ม เพราะผมไม่อยากเกลือ คือ ผมเคยทำคลิปเกมอยู่เกมหนึ่ง ที่เวลาพอทำคลิปแล้วมันยิง พอเล่นแล้วมันเกลือ ยิ่งสุ่มยิ่งเกลือ ก็เลยไม่อยาก 17 วิ แล้วก็ ช่วงนี้ ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดให้ด้วยล่ะ ถ้ารอการ์ดอยู่ decklist ต่อไปจะเป็นของ แจ็ค decklist ต่อไปเป็นของแจ็คนะทุกคน เล่นอีกสักตาแล้วกัน ไม่รู้ทำไมว่าเครื่องทุกคนเป็นไหมคนเล่นเกมเนี้ย เวลาเข้าหน้าเกมมาพอจะเล่น quest เนี่ย มันต้องกดอัปเดต อัปโหลดทุกครั้งอะ เสียดายมากเลยภาค MD ไม่มีถึง Alicization โอ้ย ไปเถอะยูจิโอ ฝ่ายบริการนี่ให้คว่ำไปเลย ฟันยับ สั้นมากเลยนะ7วิเอง ก็ถ้าใครมี quest พอจะแนะนำ ให้ไปฟาร์มเพชรได้ก็ ขอหน่อยก็แล้วกันนะครับผม Quest ของซิลิก้าจังเหรอ quest ของอาซึนะ ทำไมช่วงนี้ quest ปลดล็อกเยอะจัง แต่ก็ดีแฮะ ส่วนอันนี้ ผมเล่นไปหมดแล้วล่ะ แล้วก็เลยได้ดาบ Illusionator และ Evil Repressor ดาบเล่มเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมา มันคือภาคของเหมือนจะเป็น ดาบที่เกมมันสร้างขึ้นมาเฉยๆ เพื่อรองรับ เพื่อที่ตัว6ดาวจะได้ไม่ซ้ำกับตัวในอนิเมะ ก็ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ